สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะแกะถุงนะครับ ดอกสว่านยี่ห้อ Milwaukee นะครับ เป็น Shockwave Impact Duty นะครับ ซื้อมานานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ดอกแบบนี้นะครับ รหัสเขาก็จะเป็น สี่แปด สามสอง สี่สามหกห้า นะครับ นะครับ ก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ มีอยู่ประมาณ สิบ ดอกนะครับ เป็นก้านยาวนะครับ ตัวดอกสว่านเขานะครับก็ เหมือนจะเคลือบมาด้วยนะครับ ลักษณะดอกดูมีความแข็งแรงแล้วก็ดูดีมากเลยนะครับ ก็มีสกรีนยี่ห้อ Milwaukee ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองวัดความยาวของดอกดูนะครับ ยาว สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ดูจากเหล็กแล้วก็ นี่นะครับ เนี่ยแม่เหล็กดูดติดกันดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับว่า ดอกสว่านเขาดูดกันแค่ไหนนะครับ สามชิ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวลองแตะดูเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ขึ้นนะครับ สี่ดอกนะครับ ขึ้นนะครับ นี่นะครับ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับว่าถ้าวางคู่กันแบบนี้นะครับ หนึ่งดอกจะสามารถยกได้ไหมนะครับ ขึ้นได้สบายเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวลองสามดอกดูนะครับ สามดอกไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นไหม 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 อ่ะ ถ้าแบบนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าแบบนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นดอกสว่านยี่ห้อแบรนด์ Milwaukee นะครับ เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง น้ำหนักใช้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าหากว่าท่านชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ